สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะคะกับครูติ๊กในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะวันนี้ครูติ๊กก็จะมาสอนนักเรียนกันในเรื่องตัวกลางของแสงนะคะไปดูกันเลยค่ะตัวกลางของแสงนะคะตัวกลางของแสงคืออะไรก็คือสิ่งที่กั้นแสงแล้วแสงสามารถผ่านได้นะคะส่วนสิ่งที่แสงผ่านไม่ได้เรียกว่าวัตถุทึบแสงนะคะเราสามารถจำแนกวัตถุที่นำมากั้นแสงได้ตามลักษณะการมองเห็นแสงที่ทะลุผ่านวัตถุนั้นได้นะคะได้อะไรบ้าง หนึ่งค่ะ ตัวกลางโปร่งใส ก็คือวัตถุบางชนิดนะคะหรือว่าวัตถุที่เมื่อนำมากั้นแสงแล้วจะมองเห็นแสงหรือมองมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นได้ชัดเจนค่ะเช่นกระจกใสนักเรียนดูภาพตามไปด้วยนะคะน้ำและอากาศค่ะนี่ก็คือตัวกลางโปร่งใสนะคะต่อไปต่อไปนะคะวัตถุโปร่งแสงหรือตัวกลางโปร่งแสงนะคะก็คือวัตถุที่เมื่อนำมากั้นแสงแล้วนะคะจะมองเห็นแสงหรือมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุไม่ชัดเจนนะคะมาดูตัวอย่างกันนะคะอย่างเช่นถุงพลาสติกสีมอกระจกฝ้าหรือว่ากระดาษไขนะคะหรือกระดาษแก้วขุ่นนะคะที่เป็นสีๆนะคะนั่นก็คือตัวกลางโปร่งแสงหรือว่าวัตถุโปร่งแสงนะคะต่อไปค่ะวัตถุทึบแสงนะคะก็คือวัตถุที่เมื่อนำมากั้นแสงแล้วนะคะทำให้มองเห็นแสงหรือทำให้มองไม่เห็นแสงหรือไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังของวัตถุนั้นได้นะคะอย่างเช่นมีอะไรบ้างคะที่เป็นวัตถุทึบแสงสัตว์ต่างๆค่ะหนังสือผลไม้ต่างๆแผ่นกระเบื้องนะคะหรือแม้กระทั่งแผ่นไม้ถ้วยเซรามิกรวมถึงตัวเราด้วยนะคะตัวเราก็เป็นวัตถุทึบแสงเหมือนกันนะคะค่ะจากที่พูดมาทั้งหมดนะคะก็คือประเภทของตัวกลางนะคะซึ่งมีตัวกลางโปร่งแสงตัวกลางโปร่งใสและก็วัตถุทึบแสงนะคะต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการบ้านนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้ยากนะคะ หลังจากนี้นะคะให้นักเรียนนะคะกลับไปทบทวนในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม นะคะ แล้วก็ให้ทำกิจกรรมฝึกทักษะในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เป็นการทบทวนความเข้าใจของนักเรียนนะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบสอง และหน้าที่ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ